อันนี้ ในกล่องนะครับ จะมี ที่ control มือ
ขนมด้วย
มีปลั๊กไฟแล้วก็จะมี ไอ้ลูกบิดหูจับเพื่อไว้แขวนนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทนะครับ ชุดหนึ่งจะมีอย่างนี้เหมือนกัน2อัน แล้วคราวนี้เราจะ test การใช้งานนะครับ แป๊บนึง
กินไหมคะแกะให้ไหม
หนูกินที่บ้าน
เอากินที่บ้าน
ตัวนี้ที่ผมจะเน้นมากก็คือ เวลาใช้งานเสร็จเนี่ยปกติเราใส่น้ำยาใช่ไหม
นี้มี
ใช้งานเสร็จทุกครั้งนะ เอาน้ำเปล่า แทนในระบบเพื่อเป็นการฉีดล้างหัวฉีดไม่ให้ปั๊มมันตันง่าย เพราะจุดอ่อนของเครื่องหิมะก็คือปั๊มตันครับ
อันนี้ประกันอะไรบ้างอะคะที่จะอยู่ในประกัน
พวกนี้วารันตีไม่ได้ใช้งานกับน้ำเพราะฉะนั้นผมต้องสาธิตเช็คให้ลูกค้าดูแล้วก็ บอกถึงว่าจะดูแลรักษายังไง เวลาใส่สายนะครับ ด้านหลัง สาย power ไม่มีอะไรถูกไหมครับ ให้สวิตช์อยู่ไปปกติปิดกันนะ ส่วนสาย control เนี่ยดูเข็มนะครับ เข็มไม่ตรงทางเดียวครับมันจะมีปุ่มอย่างนี้อยู่ เห็นไหมข้างรอบตัวมันจะไม่มีอย่างนี้เดียวอันนี้มันคือด้านบน แล้วเสียบเข้าไป พอพร้อมแล้วก็ถ้าเป็นปกติก็คือเราเอาน้ำยาใส่ในนี้ก่อนแต่อันนี้ผม test ผมเอา น้ำยา test เตรียมมาให้
อ่า
นี่ผมกลัวเลยให้หาไปทางนู้น อันนี้ผม test ผมก็จะใส่ น้ำแกลลอนลงไปนะครับ
อ๋อ เวลาเติมน้ำยานี่คือ
เติมใส่นี่เลยครับเต็มไปเลย
ยก อ๋อ อันนี้คือเราแบบไม่สามารถแบบสวมแกลลอนลงไปได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
แกลลอนผมใหญ่กว่า
ต้อง อ๋อแกลลอนใหญ่
ตัวนี้มันจุประมาณ4 ลิตร
อ๋อมันเล็กกว่า
มันเล็กกว่าครับใช่
ค่ะก็เลยต้องใช้ฉีดปรับเอา
อันนี้ เปิดสวิตช์เลยนะครับ ไป เปิดสวิตช์แล้วถ้าเราใช้ manual เนี่ยเราเปิดจากตรงนี้เลย อันนี้มันคือสุดถูกไหมครับ เราปรับรีโมท ไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆอยู่ที่เราเอาสวยสักแค่ไหน
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเราปรับแรง และอันนี้ถ้าเราติดตั้งบนที่สูงนะครับ มันจะ กินพื้นที่ได้เยอะและฟุ้งและสวย
อ๋อ
ถ้าเราปรับเม็ดหนักมันจะกอง
อ๋อ
ถ้าสูงปุ๊บมันจะกระจายมันจะไม่กองและอันนี้เวลาเราจะใช้รีโมทเราปิดเลยนี่เราปิดเลย แล้วเราเปิดรีโมทรีโมทมันจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมนี่เป็นตัวเปิดเชือก ใส่แขวนตรงนี้ออก ตัวเนี้ยคือเพิ่ม เนี่ยเหมือนกัน แล้วเวลาลดเราก็กดลง ให้ประหยัดได้ รีโมทมันจะปรับได้ไม่ linear เท่า
อ๋อ
control มือใช่แต่ว่าต้องใช้ระยะความนิดนึงแต่ก็ปรับได้ทั้งคู่ แล้วเวลาปิดตรงนี้เลยครับ โอเคนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาอีกเครื่องมาเพราะว่า จะได้
แล้วจริงๆให้ดีนี่คือเราปิดเปิดแค่แบบ minimum ไว้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องแบบเปิดแบบ แรงสุดอะไรเงี้ย
เอาจริงๆดูจากน้ำหนักเม็ดที่เราปรับ
อือหือ อืม
ว่าให้ฟุ้งมากที่สุด
อ๋อให้ฟุ้งที่สุดโอเค
ถ้าเราทำเม็ดใหญ่ปุ๊บน้ำหนักมันเยอะ
อ่า
มันก็สวยแหละแต่ว่ามันจะกอง
อ่า
ไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะก็คือถ้าเราอยากได้บรรยากาศฟุ้งๆนี้ก็พยายามปรับให้มันเล็กโอเค
ฟุ้งๆเราพยายามปรับให้เล็กที่สุดใช่ ซึ่งการปรับให้แบบเล็กมากเนี่ยตัวนี้จะ work กว่า
อ่าก็คือมาปรับมือดีกว่าอ่า
มันจะ linear กว่าใช่ แต่ตัวนี้ก็ปรับได้ในระดับหนึ่งซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยปรับไม่ได้เลยครับ
อืมแต่คือถ้าเกิดตอนเริ่มเครื่องนี่ก็คือเปิดใหญ่ไว้ก่อน
เปิด ใช่เปิดใหญ่ไปก่อนตัวนี้ก็มีตัว maximum minimum อีกทีนึง maximum ใช่ไหมครับแล้วก็ minimum จะเบาลง แล้วก็มาปรับ
แล้วมาปรับละเอียด
ของเราอีกทีนึง หรือบางทีมันพุ่งไกลไป ถ้ามันพุ่งไกลไปเราก็มาใช้ตัว min
อ่า
ตัว min แล้วปรับ
อ่า
อันนี้หนึ่งอันนั้นตอบยาก
อ๋อ โอเคก็คือต้องปรับเอา
เพราะกำลังลมด้วย
อ๋อ